สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนลำไยทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับรายการ พี เอ เค เกษตรพารวยนะครับ ได้มาอยู่สวนของพี่ปลานะครับพี่ปลานะครับ ซึ่งพี่ปลาบอกว่าต้นลำไยด้านหลังที่เห็น ต้นใหญ่ๆสวยๆแล้วก็ออกลูกเยอะๆอย่างนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงพี่
ใบแก้ว
เป็นลำไยใบแก้วนะครับ
เป็นลูกก็ไม่โต
เป็นลูกก็ที่ผ่านมาคือแตกไม่โตแตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ ไอ้ก็แห้งแทะไอ้แกนตายไปเลย
แกนตายไปเลยใช่ไหมครับใบเหลืองมากใช่ไหม
ใช่กะว่าจะทิ้งละ
แต่ว่าจะโค่นทิ้งแล้ว <laughs> ฮะแล้วเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวลองเล่าให้แบ่งปันสักนิดหนึ่งครับ
ก็ ปีนี้ก็เลยลองมาฉีดตัวเนี้ยไอ้
My Power Set
มาเพราะว่า ครบ
ครบเซตเลย
อ่าครบเซตฉีดลงพื้นก่อน
ฉีดลงพื้นก่อนฉีดกี่รอบครับลงพื้น
ลงพื้นประมาณสองรอบ
สองรอบใช่ไหมครับ
แล้วก็ขึ้นบนอีกสองรอบช่วงแรงนะ
ช่วงแล้งช่วงแล้งช่วงทำใบนะครับช่วงเตรียมต้น
ช่วงทำใบอ่าลองลองฉีดดูเสี่ยงตาย
อ๋อเพราะไหนๆก็คิดว่า ถ้าไม่รอดไม่ฟื้นก็โค่นแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เผาถ่าน
เผาถ่านใช่ไหม
<laughs> พอพอฉีดแล้วเห็นใบสวยก็ลอง ถ้าสารดูที่
ครับ
มันเผื่อจะได้มั่งเห็นไหม
ครับ
ก็เสี่ยงดูก็พอฉีดก็เอามาฉีดเรื่อยๆพอฉีดเรื่อยๆก็
อืม
มา เห็นออกดอกออกอะไรใบก็สวย
ครับ
เอาก็เอาลุยเลย
ลุยต่อบำรุงต่อฉีดพ่นต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เอาฉีดต่อเนื่องเลย
ครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นนะครับว่าด้านหลังนะครับสมบูรณ์มากๆดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นลำไยที่เป็นใบแก้วมาเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับเอาขวดมาเทียบใบเลยนะพี่ตานะ เอาขวดมาเทียบใบดูได้เลยนะครับ เอาใบนี้ก็ได้
ออกที่หลังมันไม่สนุก
ครับ เอาขวดเทียบใบเลยก็ได้พี่ จากใบแก้วนะครับใบใบใหญ่เท่ากับขวดของ My Power แล้วนะครับใบสูงใบใหญ่ ใบยาวเลยทีเดียวนะครับจากที่เป็นใบเล็กๆเหลืองๆนะครับเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ใบเล็กมาก
ครับก็ ปัญหาใบแก้วนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยครับมีทางออกให้กับท่านแล้วนะครับปลูกมาเป็นสิบสิบปีเนาะกว่าจะโตนะครับอย่าเพิ่งไปโค่นทิ้งนะครับ
ใช่
ลองใช้ตัวช่วยดีๆแบบนี้นะครับ My Power Set ของบริษัท พี เอส เค ของเรานะครับช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับที่พี่ปานะครับแบ่งปันให้กับ พี่น้องชาวสวนลำไยเราด้วยนะครับสวัสดีขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยังไงก็ใช้เลยค่ะ